สมัยนี้คนแทบทุกภาษา ไม่ว่าไทยหรือฝรั่ง ได้พากันนิยมรับประทานอาหารแขกมากมาย อาหารแขกจึงได้เจริญแพร่หลายไปทั่วทุกทิศทุกทาง แต่ตำราปรุงอาหารแขกในภาษาไทยยังหามีไม่ ย่อมเป็นความลำบากแก่คนไทยที่ชอบรับประทานเป็นอันมาก เพราะเช่นนั้น ข้าพเจ้าจึงได้พิมพ์ตำราปรุงอาหารแขกขึ้นเป็นภาษาไทย ให้นามว่า พ่อครัวอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวของรายการตำนานครัวอิสลาม รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้อาหารจากตำราพ่อครัวอิสลาม ของฮาจีอิบราฮิม
ซึ่งเป็นตำราอาหารอิสลามที่ถูกจัดพิมพ์เป็นภาษาไทยครั้งแรกในปี 2472 มีอายุราวเกือบ 100 ปีครับ คุณไม้ครับ ในวันนี้เนี่ยเรามีเมนูอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมครับ
วันนี้เป็นเมนูแกงกะหรี่ครับ
ครับ แกงกะหรี่ในตำรากล่าวไว้ว่า วัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับ มีลูกผักชี ยี่หร่า ขมิ้นชันสด กานพลู อบเชย กระเทียม หญ้าฝรั่น เนยเค็ม หอมแดง ขิง เกลือ เนื้อสด พริกหยวก มะนาว หอมใหญ่ และมะเขือครับ คุณไม้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเครื่องแกงกะหรี่กันเลยดีกว่าครับ
ครับ ได้เลยครับ
ไม่ต้องไปซื้อข้างนอกนะ ในตำราเล่มนี้เนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยทำเครื่องแกงกะหรี่เอง
ครับ
โอเคครับ มาดูส่วนผสมกันเลยของเครื่องแกงกะหรี่มีลูกผักชีครับ
ครับผม
ใส่เลย แล้วก็ยี่หร่า ขมิ้นชันสดนะครับ กานพลู แล้วก็อบเชยครับ
ครับผม ก่อนที่จะตำเนี่ยครับ เราจะนำมาคั่วก่อน
อ๋อ
เพื่อที่จะให้มีกลิ่นที่หอมมากขึ้น ให้น้ำมันที่อโรมาของมันออกมาข้างนอก
อ๋อครับผม
ครับ เทรวมไปเลยครับ
โหคนสมัยก่อนกว่าจะได้กินเครื่องแกงกะหรี่
ใช่ครับสมัยนี้ เดินเข้าไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยครับ เดี๋ยวขมิ้นไว้ก่อนนะครับ ขมิ้นเราไม่ต้องคั่ว พอเริ่มส่งกลิ่นหอมก็เราก็สามารถนำลงไปตำได้เลยครับ
หอมแล้วเนี่ยโหกลิ่นออกแรงเลยนะครับ
ครับ เราก็ตำให้ ละเอียดแต่ต้องระวังมันกระเด็นด้วยนะ
โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้เห็นวิธีการทำเครื่องแกงกะหรี่เนี่ย
ผมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันครับ แต่กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ
ใช่ใช่
คุณโรชิดี้ช่วยซอยขมิ้นให้ผมหน่อยนะครับ ซอยเล็กๆเลยครับ ตำจนแทบจะเป็นเหมือนผงกะหรี่อะครับแต่ว่า
แบบที่เราซื้อตามร้านเลยอะนะอ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่ามันจะมีความแฉะของขมิ้น
อืม
หน่อย คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำ ทีเนี่ยทำเยอะเป็นโหลๆเก็บไว้ครับเพราะว่ามันเก็บได้นาน
อ๋อ โห
ครับเราก็ตำไปเรื่อยๆจนละเอียดประมาณหนึ่งครับประมาณนี้เลยครับ แล้วเราก็ตักพักเก็บไว้ ในถ้วย สี่สหายนี่มีอะไรบ้างครับคุณโรชิดี้
ครับสี่สหายนะครับเมื่อสักครู่ระหว่างที่คุณอุมัตกำลังตำเครื่องแกงกะหรี่อยู่เนี่ยสี่สหายนะครับผมก็จะมีหอมแดง กระเทียม ขิง แล้วก็เกลือครับ
ของพวกนี้ถ้าเราหั่นให้มันเล็กก่อนมันก็จะตำง่ายนะครับ เดี๋ยวคุณโรชิดี้ปอกกระเทียมให้ผมเพิ่มหน่อยนะครับ โอเค นี่ผมก็จะทยอยตำนะครับ ต่อไปก็กระเทียม ผมก็จะใส่เกลือไปนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราใช้เนยเค็มอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับคุณโรชิดี้ แล้วก็ตำให้ละเอียด
โอ้
นี่ครับตำให้ละเอียดครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พักเก็บไว้ก่อนให้
โอ้
จะมีเนื้อสัมผัสหน่อยๆครับ
ผมได้กลิ่นแล้วผมเร
หอิ่ม
มหิวแล้ว
ต้องหุงข้าวรอเลยครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวคุณโรชิดี้ช่วยเอาหญ้าฝรั่นหนึ่งหยิบเล็ก
อ๋อ
ผสมน้ำอุ่นนะครับ
ในตำราเนี่ยบอกไว้ว่าหนึ่งหยิบเล็ก โอ้โห
ระวังหายใจเบาๆนะครับระวัง
ผมเทใส่นี่ก่อนได้ไหมครับ
มันปลิวนะครับ แช่จนกว่าจะมีสีของหญ้าฝรั่นออกเป็นสีส้มๆเหลืองๆครับผม แล้วก็ต่อมาก็คุณรชิดีช่วย
ครับผม
หั่นเนื้อ
ครับผม
ประมาณชิ้นเท่าฟองไก่ครับ
เท่าฟองไก่เดี๋ยวนะมันขนาดไหนครับฟองไก่
<laughs> ฟองไก่ฟองไก่ก็คือ ไข่ไก่ครับ ชิ้นเท่าไข่ไก่คือในตำราเขาบอกไว้ว่าให้หั่นเนื้อชิ้นเท่าฟองไก่สมัยนั้นเนี่ยเขาจะใช้
อ๋อ
แทนไข่ว่าฟองไก่ฟองเป็ดก็คือไข่ไก่ไข่เป็ด
อ๋อ โอเคครับได้ครับฟองไก่นะครับ
ครับ ตามอันนี้ตามในตำราเลยนะครับ
ครับผมผมจะต้องกะด้วยสายตาแล้วกันนะครับฟองไก่
ใช่ครับ ก็คือชิ้นใหญ่ๆอะไรครับ
โอเคครับ
ต่อมาเราก็เคี่ยวเนยให้เป็นน้ำมันนะครับก็คือ ก็ใช้ประมาณ300กรัมนะครับ
ตอนนี้ผมกำลัง ซอยหอมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวพอเนยร้อนละลายแล้วเนี่ย
กลิ่นเนยก็หอมนะครับเนี่ย
ก็ใส่หอมเจียวลงไป ตอนนี้หอมมากเลยครับกลิ่น
หลบอบอวนแล้วครับ
ครับผมแล้วก็ที่คุณวัฒน์บอกให้ผมเนี่ยซอยหอมตั้งไว้เนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะครับ
โอเคครับต่อมาเราก็เอาหอมลงเจียวครับ
อ่ะนี่ครับ โอ้โห โหดู
โอเคได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ครับสีทองแล้วครับทีนี้เราก็เทเก็บ
โอเค เทใส่ไหนเทใส่นี่เหรอ
แยกออก
โอเคครับระวัง ระวังครับคุณอนุมัติ
ครับผม
โอ้โห
โอเคเราก็แบ่งพักไว้
นะครับ โอเค
ครับ เมื่อเจียวหอมแดงได้เหลืองสีทองแล้วนะครับเราก็มา ตั้ง เนยให้ร้อนอีกครั้งแล้วก็ใส่เครื่องแกง
ก็คือเอา เนยจากที่เจียวหอมเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ใส่เครื่องแกงครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ
นะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ สี่สหายครับผม ใส่สี่สหายลงไปเลย
ครับ
แล้วก็เคี่ยวจนหอม พอเริ่มส่งกลิ่นหอมเราก็ ต่อด้วยเนื้อครับผม
อ่านี่แหละ
เนื้อที่เราหั่นเท่าฟองไก่ครับ
นี่แหละนี่แหละ
เราก็เทไปเลย ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะใส่น้ำหญ้าฝรั่นกับมะนาวครับผม
อันนี้ครับ
ครับเราก็ใส่ไปหมดเลยครับ ต่อมาก็มะนาวครับผม
ครับ อยากให้อุมัรโชว์สเต็ปการบีบมะนาวแบบ เชฟมืออาชีพนะครับ
ได้เลยครับ
นี่ครับ
เราก็บีบไปเลยครับ
อื้อหือ
ปึ๊บ
ในตำราเนี่ยบอกไว้ด้วยครับว่าให้หม่าเนื้อทิ้งไว้
ครับหมาคืออะไรครับโรชิดี้
เข้าใจคำว่าหม่าทิ้งไว้ครับคือเหมือนกับให้ตุ๋นไว้เรื่อยๆครับผมตั้งไฟไว้กำลังดี
ใช่ครับ เวลาหม่านี่ก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากครับผม
ครับผม
เราก็ปิดฝา ระหว่างนี้เดี๋ยวคุณรอชิดี้ก็จะหั่นหอมกับ
ครับผม
พริกหยวกครับ หอมใหญ่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราหั่นมะเขือขาวเลยครับรอชิดี้
มะเขือขาว มันคือมะเขือเปราะใช่ไหมครับ
รอชิดี้งงใช่ไหมครับ ใช่ครับมะเขือเปราะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นมะเขือขาวครับผม
คุณอุมัรเนี่ยนะ มาให้ศัพท์ โบราณโบราณกับผมเนี่ย ว่ายังไงนะครับหั่นสี่ใช่ไหมครับ
หั่นสี่เลยครับคุณรอชิดี้
นี่ครับ
เสร็จแล้วเราก็ปรับให้ ปรับไฟให้เบาครับ
ได้เลยครับ
พอหั่นเสร็จนะครับใส่ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม นี่ผมเพิ่งรู้นะว่าแกงกะหรี่เขาใส่มะเขือเปราะด้วยเนี่ยสูตร
ครับผมก็เพิ่งรู้
โบราณเนี่ย
ไม่นานมานี้แหละครับ
อ๋อ
จากนี้ตามตำราเขาก็บอกว่า ให้ใส่ให้น้ำท่วมกับเนื้อประมาณ1องคุลี
ตั้งไฟแรง
องคุลีนี่ น่าจะประมาณ1นิ้วครับผมครับก็ใส่น้ำให้ท่วมประมาณ1ข้อนิ้วครับ
อืมอ่ะโอเคครับนั่นหนึ่งนิ้วแล้วครับโอเค
โอเคครับ เอาเลยครับ เราก็ตั้งไฟประมาณปานกลางครับไม่ต้องแรงมาก
ครับผม
ตอนนี้เราก็หม่าได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน โอ้ย
โอ้โห
หอมไหมครับ
กลิ่นนี่แบบ
หอมไหมครับคุณรอชิดี้
ใช่เลยแกงกะหรี่เลย
แกงกะหรี่ไหมแต่เราไม่ได้ซื้อนะเราไม่ได้ซื้อผงกะหรี่มาเลยนะ
ใช่แต่ผมแบบว่าผมจะไม่ค่อย อ่า ผมไม่ค่อยคุ้นชินกับการใส่มะเขือเท่าไหร่เพราะว่า
อ๋อผม
เอออันนี้แบบ
มันคงจะเป็นสูต
โบราณมากอ่ะ
รก็เกือบ100 ปีอะครับคุณรอชิดี้
ใช่
ครับแล้วก็ได้ที่แล้วครับเราก็ปิดไฟเลยครับ
เดี๋ยวผมเตรียมถ้วยให้อ่ะ
ครับคุณรอชิดี้ขอถ้วยหน่อยครับ
โอเค นี่ครับ
ข้าวสุกยังครับคุณรอชิดี้
เพิ่งตั้งครับ
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับงั้นผมกินก่อนแล้วกันนะครับ
อื้อหือ
หอมมาก ผมก็เพิ่งเคยจะกินสูตรโบราณแบบนี้มาก่อนนะครับ โอเค
อ่ะ ผมเตรียมไว้ละพริก
นี่ครับ เรายังไม่ได้ใส่หอมเจียวเลยนะครับรอชิดี้
โอ้โห เอาเหรอลืมใส่หอมเจียว
ใช่ครับ นี่ครับหอมเจียวแล้วก็เทไปเลยครับ
อ่ะ
โอ้โห
ครับ
เราก็เสร็จแล้วนะครับ กับแกงกะหรี่ฉบับตำราพ่อครัวอิสลามของฮาจีอิบรอฮีมครับผม
ครับ
ต่อมาก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะครับคุณราชิดี
ครับผม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ รสชาติจะเป็นยังไง ครับผม อันนี้ผมตักให้คุณอุมัรชิมก่อนเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
จะสักกันรอครับคุณราชิดี
แต่จุดเด่นของเขาคือเครื่องแกงกะหรี่ที่ตำเองเนี่ยมัน
มันหอมมากเลยนะครับ
ได้กลิ่นใช่ครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยครับเนี่ย
นะครับ คำแรกครับผม นี่ละ
เป็นไงบ้างครับขอผมหั่นเนื้อแป๊บนึง
รสชาติเขาลึกมากเลยครับ คือแบบความหอมของ เครื่องแกงนะครับ
อืม
ดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยครับ
คือแต่กลิ่นแบบได้กลิ่นแบบโดดชัดเจนเลยครับ
กิน นี่เราไม่ใช้ผงกะหรี่เลยนะครับขอบอกไว้ก่อนไม่ใช้ผงกะหรี่สำเร็จรูปเลยครับ
อืม
คือรสชาตินี่ถ้ากินกับข้าวร้อนๆนี่คือ อร่อยเลยครับ
คำแรกที่กินมาเนี่ยกลิ่นเครื่องเทศคือโดดออกมาเลยครับ
ครับ แล้วมีความเปรี้ยว
ใช่แล้วก็จะตามด้วยรสเปรี้ยว
คือรสเปรี้ยวเนี่ยช่วย จัดการกับความมันได้ ดีมากเลยครับ
ใช่ครับ
นะครับกินไม่เลิกเลยนะครับคุณราชินี <chuckles>
ผมแบบ
มันดีกว่าที่คิดใช่ไหมครับ
มันดีกว่าที่คิด
และนี่ก็คือแกงกะหรี่จากตำราพ่อครัวอิสลามของฮาจีอิบรอฮิม
ครับแล้วในตอนหน้านะครับรายการตำนานครัวอิสลามจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้รายการตำนานครัวอิสลามต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์